ค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามลึกแต่ไม่ลับนะคะ วันนี้จะมาแจกแจงเรื่องของพรกกู้เงิน
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะคะ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ณรงค์ชัยอัครเศรณีเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจแมกโคร สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือจะต้องมีเสนาธิการเป็นผู้ดูแลทั้งหมด
ครับ
เพื่อที่จะมอนิเตอร์ภาพรวมภาพใหญ่
ครับ
ให้ไปได้
คือเสนาธิการต้องมีกี่คนนะคุณฟัง
แหมเสนาธิการมันก็มีคนเดียวแหละ แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีเยอะมากมายนะคะ มีหลายขาด้วยกัน แต่ว่าคนที่จะดูแลแล้วก็คนที่คอยจะบอกข้อมูลแล้วก็กำกับเนี่ย แล้วก็บอกว่าถึงจุดนี้มันควรจะปล่อยตรงนี้
ครับ
ถึงจุดนี้มันควรจะดึงตรงนี้กลับเนี่ย เป็นอย่างไรเนี่ยลองไปฟังกันดีกว่า แล้วก็รวมถึงเรื่องของพรกกู้เงินด้วยนะคะ แจกแจงนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ก็มาถึงเรื่องไอ้เก้าแสนล้านของแบงก์ชาติ
ครับ
ต้องพูดให้ครบนี่ก่อน
อ่าอ่าอ่ามันโยงกันไอ้นี่ตัวงบประมาณที่กู้มาแล้ว
เราต้อง อ่าครับ ครับครับอ่าคือเก้าเก้าแสนล้านของแบงก์ชาติเนี่ยก็มีคนวิจารณ์กันพอสมควรนะครับแล้วผมว่าแบงก์ชาติเองก็ควรจะ
อีกขาหนึ่งคือที่ อัดเข้าไปในระบบ
มีหน้าที่อธิบายไปเรื่อยๆอ่ะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวคนก็งงอย่างเช่นวันนี้หนังสือพิมพ์ลงเนี่ยอ่านแล้วก็งงอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องแบงก์ชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
คือแบงก์ชาติเนี่ยเขาเขาเอ่อที่ทำอยู่เนี่ยเดิมทันทีทันใดเนี่ย เขามีบทบาทในการดูแลไอ้ กองทุน
อ่า
กองทุนนะฮะกองทุนที่ มีคนไปไถ่ถอน
ครับ
แล้วก็
ก็
ไม่มีสภาพคล่อง
กองทุนตราสารหนี้ล่ะอ่าเราพูดกันชัดๆอ่าอ่าฮะ
กองทุนตราสารหนี้นะครับซึ่งอยู่กับบลจ.
ครับ
พระเอกเลยก็คือทหารไทยบลจ.
อืมอืม
แต่ว่าสภาพคล่องไม่พอใช่ไหมครับเพราะก็ตั้งบริการขึ้นมาว่าสามารถที่จะไปใช้บริการของเขาได้
อืม
ซึ่งอันนี้เขาทำมาโอ้ยหลายอาทิตย์แล้วนะหลายอาทิตย์แล้ว
ครับครับ
ก็ไปช่วยให้คือคือพวกเราก็รู้ว่าไอ้กองทุนเนี้ยเวลา ผู้ถือหน่วยไปไปไปถอนเนี่ยมันต้องจ่ายเร็ว ใช่ไหมครับแต่ว่าบางทีจ่ายเร็วไม่ทันเนี่ยก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลยมาถึงไอ้สองกองที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่กองหนึ่งเนี่ยผมอยากพูดอันนี้ก่อน กองที่ง่ายก่อนคือกองห้าแสน
ค่ะ
กองห้าแสนนะครับกองสี่แสนไว้อีกอันหนึ่งกองห้าแสนนี่คือกองที่ไปช่วยในเรื่องของเงินกู้
อืม ซอฟท์โลน
ชอบโหลด
ซอฟท์โลนนะครับกองนี้กองนี้ก็ ทำได้อยู่แล้วเขาคล้ายๆกับ two step loan สมัยก่อนที่เราเคยทำเนี่ยนะครับสมัยโบราณเนี่ยเราเคยเอาเงินจาก
อืม
โอ อี ซี เอฟ มาของญี่ปุ่น ดอกเบี้ยถูกแล้วก็มาปล่อย
ก็มาก็ปล่อยกู้แบบเนี้ยอ่าไปธุรกิจที่เป้าหมาย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ ครับซึ่งอันนี้ธนาคารพาณิชย์ก็เป็นคนตัดสินว่าจะให้ใครนะฮะให้ใคร
ครับ
คิด สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับคิด สองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ที่แบงก์ชาติคิดจุดศูนย์หนึ่ง
จุดศูนย์หนึ่ง
นะฮะเพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์ก็ได้ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยยกเว้นให้หกเดือน
อืม
โดยทางรัฐบาลรับผิดชอบ
รับผิดชอบไปอ่าอ่า
ใช่ไหม แล้วแล้วหนี้เสีย ถ้าหนี้เสียจริงๆพิสูจน์ได้ว่าเสียโดยบริสุทธิ์ รัฐบาลก็รับผิดชอบถึงได้เอาคลังมาถึงได้เอา
รับผิดชอบให้ตามเปอร์เซ็นต์
เอาคลังไปดูแลอ่า
คลังมา ได้เอาคลังมาใช่ไหมอันนี้ห้าแสนนี่ทำได้อยู่แล้วนะทำได้อยู่แล้ว
ไอ้นี่มันช่วยระบบได้ได้ได้จริงไหม
แน่นอนแน่นอนเพราะเหตุว่าเพราะเหตุว่ามันก็ทำให้มันก็ทำให้ธุรกิจที่เป็นหนี้ ก็เบาตัวลงนะฮะนี่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นห้าแสนเนี่ยมันก็ช่วยแล้วก็เห็นแล้วว่าอาทิตย์นี้กำลังเกิดขึ้นธุรกิจที่ผมอยู่เนี่ยก็มีการติดต่อจากธนาคารว่าเอาไหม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 นะฮะ
อืม อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็ working แหละไอ้ห้าแสนนี่ห้าแสนนี่ working นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นหน้าที่ของแบงก์ชาติที่ทำได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ส่วนอีกสี่แสนเนี่ยผมดูแล้วผมคิดว่า ยังไม่ได้ใช้สักบาทนะฮะยังไม่ได้ใช้เลย
อืม
ผมคิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นั่นเขาคงตั้งขึ้นมาเพื่อให้มั่นใจว่าถ้ามีปัญหาเรื่อง พันธบัตรจริง
อืม
อืม
อย่างน้อยก็มีที่พึ่ง
ก๊อกสอง
อืม
มีกองสองมี
อืมเป็นก๊อกสอง
พูดพูดง่ายคือเป็นการประกาศเพื่อบอกบอกว่าพวกคุณ
กองสอง
มี
มีหลังพิง
มีหลังพิงนะฮะ
ไม่ต้องกลัว
อ่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันเกิดมาจากตอนที่ที่มีรันของกองทุนของ
อ่า
ทหารไทยอะนะ
ทหารไทย
ทหารไทย
ครับเขาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวพันธบัตรนี่มันพันธบัตรเอกชนเนี่ย ของบริษัททั้งหลายถ้าปรากฏว่าต่อไม่ได้จะทำยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่จริงๆแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเอาเฉพาะเป็น investment grade
อืม
ซึ่งพวกเราก็รู้ investment grade สูงๆเนี่ยเขาต่อได้อยู่แล้ว
ต่อได้ของเขาอยู่แล้ว
ต่อได้
เอ๊ะตัวปัญหาคือตัวข้างล่างเนี่ย
และไอ้และไอ้ตัวที่หมิ่นๆเนี่ยนะฮะ
อ่า
ไปไปเรตติ้งใหม่อาจจะตก <laughs> อาจจะตกแต่ว่าไม่เป็นไรก็ก็ช่วยนะครับแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่อง macro ของของประเทศ
ค่ะ
ครับ
นะครับผมว่าอย่างนี้ผมว่า พวกเราเนี่ยถ้าดูจากข้อมูลอย่างแท้จริงนะครับจะโชคดีที่ทางทางคุณนวพรเรืองสกุลท่านไปรวบรวมข้อมูลมาให้เห็นเนี่ยนะครับซึ่งผมก็ทราบมาแล้วเพียงแต่ว่าตัวเลขตอนนี้มันชัดเจนมาก
อืม
ว่าเรามีเรามีเงินอยู่ในประเทศเนี่ยเงินออมเราเนี่ยเยอะมาก
อืม
เยอะมากเลยนะครับเงินที่สามารถที่จะกลับมันสู่ระบบได้อย่างรวดเร็วเนี่ย ก็คือเงินที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ออกพันธบัตร
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อคราวก่อนละมั้งครับว่า จากการที่เรามีดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลหลายปีเนี่ย
ครับ
เงินมันล้น
เงินเราเต็ม
แล้วค่าเงินบาทมันแข็ง
ประเทศเราแข็งมากทุนสำรองเราเยอะมากอาจารย์
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติเนี่ยก็ออกพันธบัตร
อ่า
เพื่อไปเอาเงินจากสังคม
อ่า
ใช่ไหมฮะแบงก์ชาติแบงก์ชาติจะเอาตังค์ไปทำอะไรใช่ไหมฮะแบงก์ชาติไม่
ดูดขึ้นมา ก็มันถือครองมาอยู่เฉยๆอ่าอ่า
แบงก์ชาติมันไม่มีหน้าที่กู้ใครอะใช่ไหมฮะแต่ว่าแบงก์ชาติออกพันธบัตรเพื่อ เพื่อดูดซับสภาพคล่องเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ล่าสุดล่าสุดเนี่ย แค่ กลางเดือนเมษาเนี่ย สามจุดหก ล้านล้านนะ
อืม อยู่ในมือ
เยอะมาก
เพราะฉะนั้นถ้าแบงก์ชาติบอกให้ถอนพันธบัตรตังค์มันก็กลับไปสู่ธนาคารพาณิชย์แล้วใช่ไหม
อาจารย์กำลังบอกว่าคือตอนนี้แบงก์ชาติทำหน้าที่ดูดมาอยู่ในมือตัวเอง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
อ่าอ่า ดูดมาดูดมาวิธีที่อาจารย์กำลังบอกในในวิธีการบริหารจัดการมหภาคคือปล่อยไอ้ของเนี้ยออกไป
เมื่อเมื่อจำเป็นเมื่อจำเป็นนะฮะคือกำลังจะบอกสังคมว่าอย่างนี้ซึ่งเดี๋ยวจะมาข้อต่อไป
อ่า ครับ
ถ้าจำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยมีตังค์ สามารถนะฮะมันเพราะเพราะเหตุว่าสามารถที่จะถอนพันธบัตรแบงก์ชาติเนี่ย แล้วก็ตังกลับไป
ได้ออกมาใช้ได้ อืม
แบงก์ชาติถอนพันธบัตรใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่า
สมมติแบงก์ชาติมีพันธบัตรล้าน ตอนนี้ สามจุดหก ล้านล้านใช่ไหม
ล้านล้านค่ะ
อ่า
ถอนหนึ่งล้านล้านเนี่ย
ก็มีตังไปลงทุน
เอาหนึ่งล้านล้านออกไปใส่ระบบ
ใส่ระบบ
แล้วก็ให้ระบบมันเอาเงินเหล่านั้นไปสร้าง
จัดเอ่อ whatever ก็ใครจะลงทุนเรื่องอะไรกันแล้วแต่ความเหมาะสมใช่ไหม
อืม
ความเสี่ยงของเขาที่เขาต้องคิดอีก ผมมองในแง่ของแบงก์ชาติว่าตอนผมดูดออกมาสมมุติดอกเบี้ยอยู่ที่สมมุติ
ความ
สามเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะผมดูดออกมา สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมปล่อยผมอาจจะขาดทุนแต่ว่าถ้าแลกกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมันมันคุ้มกันไหม
อื ม ผมว่าผมว่าการขาดทุนกำไรของแบงก์ชาตินี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเรื่องของสังคมมากกว่านะฮะสังคมและดีมันในที่สุดมันก็ดีเองอ่ะ
อื ม คือเป้าหมาย เป้าหมาย
อ๋อ
เป้าหมายก็
ของแบงก์ชาติคืออะไรก็ต้องมอง ต้องมองตรงจุดนั้น
ต้องให้มีเสถียรภาพ
อาจารย์กำลังบอก
ไม่ได้มองตรงดอกเบี้ย อย่าทำธุรกิจ
อาจารย์กำลังบอกเทคนิควิธีการบริหารเงินให้เกิดประโยชน์
ใช่ไหม ใช่ไหม มันเป็นประโยชน์อะประโยชน์กับสังคมเพราะฉะนั้นอันนี้เงินกองนี้ก็เยอะมากแล้วอีกอันหนึ่งนะฮะที่ที่
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เกี่ยวโยงกันเนี่ยนะก็คืออย่างนี้ครับคือประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีเงินออมเนี่ยเยอะมาก
อืม
อันเมื่อกี้เป็นหลักฐานข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
มีหลักฐานอื่นอีกนะครับมีมีเงินออมที่มาจากประกันชีวิต
คือ อ่า
นะฮะประกันชีวิตเนี่ยมีเงินออมอยู่เกือบสี่ล้านล้านนะครับ
อ่า
เยอะ เยอะกว่า
อ่าอ่าอ่า
เกือบสี่ล้านล้านและในเกือบสี่ล้านล้านเนี่ยผมอยู่
ค่ะ
เอ ไอ เอ ประกันชีวิตผมผมเงินเงิน
อืม
เอ ไอ เอ อยู่นี่จมเลย
อืม
นะครับแล้วก็
ติดล็อกอยู่เหมือนกัน
อ้าวก็อย่างนี้ไงครับก็คือก็คือคปภ.เนี่ยก็เหมือนเราคุยกันคราวที่แล้วเรื่องค่าเงินบาทใช่ไหม
ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
คปภ.ก็บอกว่าเกือบทั้งหมดเนี่ยต้องซื้อพันธบัตรรัฐบาล
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
กำหนดไว้
กำหนดไว้ใช่ไหม
เป็นเงื่อนไข
ซึ่งถ้าหากว่าให้ให้เขาให้เขาลงทุนอย่างอื่นได้บ้างเหมือนคราวที่แล้วที่เราคุยกันบอกว่าให้ไปลงต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ปลดเงื่อนไขนี้นะ อ่าอ่าอ่า ครับ
เขาก็ไปลงไปลงต่างประเทศ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
บ้างแล้วก็ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนลง
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยถ้า
เอาไปลงทุนอย่างอื่น
มันมันก็มีตังมาหมุนใน <laughs> ธุรกิจอีกใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วนอกนั้นเรายังมีกองกองประกันสังคมใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
กอง Provident Fund กองกบข
อาจารย์กำลังบอกว่ามันต้องมีคนมาบริหารจัดการเงินที่อยู่ในระบบ
คือคืออย่างนี้ครับคือผมคิดว่าอย่างนี้คือผมคิดคล้ายๆค่าเงินบาทเลยอย่างที่เราคุยกันเนี่ยคล้ายกันมากเลย ก็คือที่เงินบาทมันไม่ปรับเปลี่ยนไปตามที่ควรจะเป็นเนี่ยเพราะมันมีล็อก ก๊อกนู้นก๊อกนี้ล็อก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 
อ่า
ทีนี้ถ้าสภาพคล่องมันจะเวียนในเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องมีคนบริหารก๊อกทั้งหลายเหล่านี้
ค่ะ เปิดบ้าง
อ่า
ปิดบ้าง
เปิด
อ่าอ่า
เปิดก๊อกนู้นบ้าง ปิดก๊อกนี้บ้างเออ
ไม่ไม่ไม่ให้มันให้มันมี circulation ให้มี circulation
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งนะที่ตามมานะถ้าเราถ้าเราบริหาร circulation มันดีเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออันนี้ครับที่ผมอยากเห็นมานานแล้ว ก็คือความไม่เท่าเทียมความไม่ยุติธรรม ของธุรกิจที่กู้เงิน
ค่ะ
อืม
นะครับถ้าหากว่าคุณเป็นบริษัทใหญ่คุณสามารถกู้โดยออกพันธบัตร
อืม
อื
เรตติ้ง A ของคุณเหรอสามเปอร์เซ็นต์กว่าใช่
ค่ะ
ครับต้นทุนคุณต่ำ
ไหมฮะถ้า ถ้าเออไม่เรตติ้ง A ก็อาจจะสูงกว่านั้น สี่ห้าใช่ไหมแต่ถ้าคุณเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยหกบวกเจ็ด
ครับ อ่าหกหกเจ็ดแปดเนี่ย
ใช่ใช่ <chuckles>
หาไม่ได้
และและและยิ่งกว่านั้น ถ้าคุณมีเงินออมคุณได้เท่าไหร่
อืม
หนึ่งจุด
ไม่เต็มบาท
ห้าหนึ่ง เนี่ยเหตุผลเนี่ยเหตุผลที่มันเกิดไอ้ความไม่เท่าเทียมที่ว่านี้เนี่ยนะครับซึ่งคนออมก็เสียเปรียบ
<laughs>
ค่ะ
คนที่กู้รายเล็กก็เสียเปรียบ
ก็เสียเปรียบ
แต่คนตัวใหญ่ได้เปรียบ
อืม
มันก็เลยเกิดจนกระจายใช่ไหมฮะรวย
อืมจ
รวย
กระจุก
รวยกระจุก
กระจุก
เนี่ย
จนกระจายและ
เหตุผลเพราะ macro มันไม่ balance
แล้วจะทำยังไงให้ balance
นี่ไงเพราะฉะนั้นมันต้องปล่อยให้มัน circulation นี่มันเวียน
อ่า
ใช่ไหมฮะคือความไม่สมดุลเนี่ยมันเกิดจากความไม่ balance
แล้ว ถ้าปล่อยแบบนี้เพื่อก่อให้เกิดการบริหารจัดการเงินในระดับมหภาค
ครับ
มันมีความสมดุลของมันใครจะเป็นคนทำ
คำถามคุณนี่ basic ที่สุดเลยในวิชาเศรษฐศาสตร์นะ <laughs> การบริหารเศรษฐกิจนะครับคืออย่างนี้ครับคือเราเรียนเศรษฐศาสตร์กันมาเนี่ยประเทศใดก็ตามเนี่ยนะจะให้ดีเนี่ย macro มันต้องดี macro มันต้อง balance macro มันต้องลงตัว
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับแล้ว macro เนี่ย มันเป็นเรื่องของทุกหน่วยงานทุกทุกองค์กรที่มีระเบียบมีหน้าที่กำหนดกฎระเบียบกำกับกิจการทั้งหลายหลายหน่วยงานผสมกันแต่มันต้องมีใส่เสนาธิการ ในการที่จะกำกับ macro นะครับ ระบบดั้งเดิมของเราเนี่ยเราได้จัดเอาไว้โดยการประสานงานกันระหว่างสี่หน่วยงาน
อืม
ของรัฐสภาพัฒน์สำนักงบประมาณ กระทรวงคลังสสคและก็แบงก์ชาติ
ค่ะ
ตั้งไว้เดิมเลยนะครับ
อืม
ตอนหลังตอนหลัง
สี่กลไกเนี่ยที่มาให้ balance กัน
แล้วก็ดูแล้วก็ก็เจอกันตลอดแล้วก็ดูแล้วก็ดู macro เพราะก็อันเนี้ยมากที่สุดนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตัวกำหนดเงินไปไหนใครเป็นคนคุมอะไรต่ออะไรเพื่อให้มันสมดุลต้องทำยังไง
อืม
ตอนหลังมาเนี่ยนะครับสี่หน่วยงานนี้ก็ก็ไม่ค่อยมีบทบาทในเรื่องของประสานทางด้าน macro เราจึงได้เกิดปัญหาอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะเงินบาทแข็งเกินควร
อืม
ค่ะ
ดอกเบี้ยเงินฝากต่ำเกินควรนะครับดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ยุติธรรม
อืม อืม
สูงไป
สูงสำหรับคนจนนะฮะต่ำสำหรับคนรวยอะไรเงี้ยมันมันนี่คือผลของการที่
ครับ อ่า
macro มันไม่ดี
ค่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วผมดูแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมพูดเรื่องค่าเงินบาทคราวที่แล้วเนี่ยคนที่จะมาช่วยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ macro ไม่ลงตัวนะ
อืม
น่าคงจะต้องเป็นคนเป็นแบงก์ชาติเป็นคนบอก
อืม
แต่ไม่ใช่เป็นคนทำคนเดียวนะแต่เป็นคนบอก
อ่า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 
เป็นคนบอกเฮ้ย macro นี้ไม่ลงตัวนะแล้วก็ถ้าจะให้ลงตัวเนี่ยต้อง ผ่อนก๊อกไหนปิดก๊อกไหนเปิดก๊อกไหนทำอะไรอย่างไร
อืม
นะฮะถึงจะลงตัวเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่งั้นแล้วแบงก์ชาติก็ต้องทำหน้าที่ดูดซับสภาพคล่อง
พูดง่ายๆ
เหมือนที่เป็น
เป็นปลายเหตุ
คือให้แบงค์ชาติแบงค์ชาติเป็นเสนาธิการ
เสนาธิการ
แต่คนปฏิบัติการต้องมีอีกคนหนึ่ง
ก็ คนปฏิบัติก็แล้วแต่หน่วยไงเพราะแต่ละหน่วยเนี่ยคือคือคนที่เขาคุมเงินกองกองใหญ่ของประเทศเนี่ยมันมีเยอะ
แล้วแต่หน่วยงาน
อ่า
ค่ะ
มีทั้งธนาคารพาณิชย์มีทั้งสถาบันใช่ไหมฮะมีทั้งประกันชีวิต
ครับ
มีทั้งเงินกบขมีทั้งสหกรณ์โอ้เยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะคนที่กองกองเนี่ย
อืมแต่ไม่ได้มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ
ไม่ ไม่มีไม่มีไม่มี
แต่ Big Data ทั้งหมดในกระบวนการเงินอยู่ที่แบงก์ชาติอยู่แล้ว
ครับ อยู่ที่แบงค์ชาติ
อืม
อยู่ที่แบงค์ชาติ
เพราะฉะนั้นเขาควรเป็นเสนาธิการเรื่องนี้
เขาควรจะเขาจะรู้ข้อมูลมากกว่าเพื่อนอ่ะ
อ่า
เขาควร
ฟังก์ชันมันต้องเป็นระบบถึงรูปแบบคณะกรรมการหรืออะไรไหมที่จะจัดการให้
อืมจะ
กลไกนี้เดินไปได้
คือที่จริงที่จริงฟังดูเหมือนรัฐบาลเองเขาก็มีกรรมการที่ดูเรื่องเศรษฐกิจที่ว่าเนี่ยนะไม่ใช่กรรมการครม.เศรษฐกิจนะไม่ใช่นะอีกชุดหนึ่งฟังดูก็มีเนี่ยนะครับแต่เสนาธิการเนี่ยมันสำคัญมากมันต้องเป็นคนป้อนข้อมูลเข้าไปว่าปีนี้แมกโครเราเป็นยังไง
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมครับจะแก้ยังไงให้มันไม่ไม่ไม่ imbalance นะฮะ
อืม
ขาดดุลเกินไปมากดุลเกินไปส่วนไหนอะไรอย่างไรเหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
อืม
ผมว่าอันนี้ถ้าแบงก์ชาติเป็นคนทำน่าจะอยู่ในฐานะเพราะว่ามีคนเก่งในเรื่องของวิชาการ
อืม
ใช่ไหมฮะที่จะชี้ได้นะฮะว่า
อืมนั่งอยู่ที่แบงก์ชาติ
อืม
แมกโครเป็นยังไง
อืมค่ะ
กลับมาในคำถามสักครู่ที่อาจารย์พูด อาจารย์บอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้มันเหมือนกับเป็นผู้กู้สุทธิอยู่ ดึงมาอยู่ในมือของตัวเองการที่จะอัดฉีดสภาพคล่องนี้ออกไป
ครับ
จะทำได้ยังไง
คืออย่างนี้ครับคือถ้าเราถ้าเราถ้าผม มีข้อมูลใช่ไหมฮะอย่างแบงก์ชาติเนี่ย
ครับ
แน่นอนเราก็ติดต่อกับธนาคารพาณิชย์อยู่แล้ว คนที่ถือ พันธบัตรของแบงก์ชาติมากที่สุดเนี่ยก็คือธนาคารพาณิชย์
อืม
แล้วก็มีบริษัทประกันชีวิต
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีสถาบันอื่นบ้าง แต่จริงๆแล้วแบงก์ชาติก็รู้
หลัก อ่า
ว่าพวกนี้ถ้าขาดหมายความว่าสภาพคล่องเริ่มขาดอะไรยังไงเนี่ย retire
อืมก็มาเอา
retire พันธบัตรตัวเองใช่ไหมฮะ retire พันธบัตรตัวเองเขาก็ได้สภาพคล่อง แต่ไม่ได้ไปฉีดกลับเข้าไปนะแต่ว่าทำตาม need ที่เขา
คือบริหารนี้บริหารสภาพคล่องของตลาด
อ่า อ่า ใช่ใช่
ตรงไหนที่ตัวเองเป็นออกพันธบัตรแล้วไปกู้เข้ามา
อืม
เราก็บอกว่าให้มาไถ่ถอนซะตามจังหวะจากโคน
โดยไม่ต้องประกาศนะแอบทำกันเองก็ได้
อ๋อ
ไม่ต้องให้ใครรู้
ไม่ต้องให้ใคร
เออ
ค่ะค่ะ
รู้หรอก
เพื่อไม่ให้ตลาดกระเทือน
เออไม่ได้บริหารได้
อา ด้าน
เอ
ทำได้ใช่ไหม
จิตวิทยาด้วย
อเออเออก็จะไม่มีผลขาดทุน
ใช่ไหม ถึงดอกเบี้ยมันจะต่างกันยังไงผมว่ามัน
อืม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 
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ทิ้งท้าย
ครับเชิญครับเชิญครับ
การฝ่าวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปให้ได้อาจารย์ช่วยทิ้งแง่คิดแล้วก็ข้อคิดให้เราทุกคนด้วยค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องตระหนักนะครับว่าสังคมไทยนี่ความเหลื่อมล้ำสูงมาก อันนี้อันนี้เราต้องยอมรับกันเราพูดกันมานานแล้ว
อืม
บทเรียนครั้งนี้มันชี้ให้เห็นชัดเจนนะครับว่าความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยนี้สูง ทำให้เกิดความไม่มั่นคง ผมคิดว่าบทเรียนที่เราได้รับก็คือว่าความมั่นคงที่เป็นความหมายที่ผมอยากจะตีความเนี่ย
อืม
ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยจอมพลปหลวงวิจิตรวาทการเลยนะครับ ตอนที่ตั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติมาตอนนั้นนะเป็นสภาความมั่นคงของประชาชน
อืม
นะครับตอนนี้มันเห็นชัดเจนว่าความมั่นคงในชีวิตของประชาชนเนี่ยอ่อนต่ำ ต่างๆนี่คือบทเรียนนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยน่าที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของที่บอกว่ามั่นมั่นคงมาก่อนมั่งคั่งเนี่ยมั่นคงในที่นี้คือมั่นคงของประชาชน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหาวิธีการที่จะทำให้ประชาชนนี่มีทางเลือก เปิดโอกาสให้ประชาชนมากกว่านี้นะครับโดยที่รู้ว่าเขามีข้อจำกัด
อืม
ในเรื่องของความสามารถในเรื่องของการศึกษาก็ดีประสบการณ์ก็ดีเนี่ยต้องยอมรับว่าประชาชนจำนวนมากมีข้อจำกัด
อืม
เพราะนั้นต้องมีวิธีการที่จะช่วย
อืม
ประชาชนครับ
ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะนี่อาจารย์กำลังลือบอกว่าโครงสร้างของประเทศข้างบนมันโตไปได้แหละแต่ข้างล่างเนี่ยมันกำลังด้อยโอกาสเราควรยกคนเหล่านี้ขึ้นมาให้มี
ค่ะ ค่ะ
ใช่
โอกาส
จำเป็นอย่างยิ่งอะมิฉะนั้นแล้ว ไม่มีความสงบเลย
ครับ
ค่ะ
รับรองได้
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณอาจารย์นะคะ
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ